สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันย์นะคะ คนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ ใครที่คิดว่าอยู่ราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์นะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณได้เลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะกับการเปิดไพ่ 12 ใบนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ปีมะเสง 2525 ไม่ใช่ 2025 หรือว่าปี 2568 นะคะแม่หมอพูดผิดแล้วนะ เรามาดูกันนะคะกับไพ่ 12 ใบนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในปีหน้านะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว พระแม่ลักษมีนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ พระรามแผงสอน ไพ่ใบที่3นะคะ โมรา ไพ่ใบที่4นะคะ ราหู ใบที่5นะคะ เทพพระอาทิตย์ ใบที่6นะคะ พระพิรุณ 7นะคะ พระพิฆเนศ ราชาโชคนะคะ ว้าว ไพ่ใบที่8นะคะ มหาอุดนะคะ พระศิวะ ใบที่9นะคะ พานบุญจับนางมโนรา 10นะคะ พญาราชสีห์ 11นะคะ ท้าวทัตตรส ว้าว ไพ่สวย และสุดท้ายท้ายสุด 12นะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ ครบ 12 ใบแล้วนะคะ ไพ่เตือนก่อนละกันนะคะ ขออนุญาตเราฟังเรื่องที่เตือนก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องดีๆนะคะ ไพ่เตือนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นเนี่ย ราหูใหญ่เลยนะคะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ กับพ่อแม่ญาติพี่น้องในช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีเรื่องมีปัญหาวุ่นวายใจนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังคำพูด ระมัดระวัง สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับพ่อแม่ญาติพี่น้องในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆ สุขภาพกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยต้องระมัดระวังที่โดดเด่นนะคะ ไพ่ใบที่2โมลาตกหลักฐานบ้านช่องนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ระมัดระวังกับคนที่บ้านนะคะ น่าจะมีการทะเลาะวิวาทปากเสียง หรือขัดอกขัดใจขัดอะไรกันต่างๆนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ เรื่องบ้านนะ หรือว่าใครเล็งซื้อขายบ้านก็ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ การไม่ได้ดั่งใจ การมีติดขัดปัญหาเกี่ยวกับที่บ้าน หรือว่าเรื่องการซื้อขายบ้านนะคะ อันนี้โดดเด่นมากที่เป็นไพ่เตือนนะคะ แล้วก็ ไพ่เตือนนะคะ พันบุญจับนางมโนรา บางทีเรายึดติดกับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางสิ่งบางอย่างปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะ อย่าไปยึดถือ อย่าไปยึดติดอะไรมากมายนักนะคะ มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น นี่เรื่องเตือนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องเตือนสุขภาพด้วยนะคะ พระศิวะตกจุดสุขภาพนะคะ มหาอุดสิ่งอย่างไรแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะคะ แต่ว่าเรื่องสุขภาพเนี่ย อย่าทำงานหนักจนเกินไปนะคะ อย่าเครียดจนเกินไปนะคะ ภาวะ เจ็บป่วยมาจากเราทำงานหนักจนเกินไป ไม่ได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพหรือว่าดูแลเรา ดูแลตัวเองมากนัก เพราะฉะนั้นกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพของเรานอนเยอะๆ กินดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลร่างกายให้ สุขกายสบายใจ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่มณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ ความคิดมาก ความคิดวิตกกังวล ซึมเศร้า อันนี้ให้ระวังสุดๆเลยนะคะ ปัญหาความวุ่นวายหรือบางสิ่งบางอย่างที่เรายึดมันไว้ คิดถึงแต่มันอย่างเงี้ย เรื่องที่แบบคิดอยู่แต่เรื่องนั้นเรื่องนั้นเนี่ย มันทำให้เราเศร้า มันทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า คิดมากคิดเยอะ ได้ อันเนี้ยระวังนะคะ ก็ขอให้ ดูแลตัวเองเนาะ อันนี้ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็ระมัดระวังคำพูดนะคะ ไพ่พระบรุณตกอุปสรรคนะคะ คำพูดของเรามีความหมาย พูดดีก็ดีกับตัวเอง พูดไม่ดีมันก็ทำให้เรา โอ้โห ออกจากตรงนั้นไม่ได้อะเหมือนแบบ โอ๊ย เราพูดไม่ดีทำให้ใครเสียใจ หรือว่าคำพูดของเรามันกลับมาย้อนทำร้ายตัวเราเองอย่างเงี้ย อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ทีนี้เรามาดูข่าวดีบ้าง เรื่องไม่ดีเยอะเหลือเกิน วาสนามาเลยนะคะ พระแม่ลักษมี โชคลาภเงินทอง เอากระดิ่งหายอีกแล้ว <laughs> ติ๊ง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  <laughs> โชคลาภเงินทองในทุกด้านนะคะ พระแม่ลักษมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กมาแบบปังๆนะคะ ช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบใจดีใจบุญมีเสน่ห์วาสนาดี โอ้ ช่างดีเหลือเกินนะคะ ความรักดีนะคะ พระพิฆเนศราชาโชคนะคะ ได้มาดั่งปาฏิหาริย์ได้มาดั่งไม่ได้ตั้งใจนะคะ โชคลาภเงินทองมาจากคู่รักคนรักแฟนได้หมดเลยนะคะ ก็สาธุนะคะ จะเจอคนสายเปย์หรูหราอลังการรวย <laughs> สำหรับคนโสดนะ จะเจอคนดี คนที่ รวยนะคะ แต่ก็นิดนึงนะ ระมัดระวังนิดนึงกับถ้าเขามีคู่อยู่แล้วนะคะ ตรวจสอบดีๆก่อนที่จะคบก่อนที่จะอะไร ไม่ใช่ว่าเห็นเขารวยนะคะ ก็ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ตรวจสอบเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกณฑ์เนี่ย คนนั้นน่ะอาจจะมีคู่อยู่แล้วหรือยืดเยื้อกับความรักเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบนิดนึงนะคะถ้าเกิดตรวจสอบดีแล้วว่าเขาโสด 100% เนี่ยจะดีมากนะคะมาจะทำให้ความรักนั้นสมหวังเริ่มต้นความรักใหม่ๆที่สดใสนะคะสาธุนะคะใจฟู ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกณฑ์อะไรกับคนรักเก่าๆย้อนกลับเข้ามาด้วยนะคะกลับเข้ามาแล้วก็ดูดีๆแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณรอคอยคนรักเก่าๆก็มีเกณฑ์จะย้อนกลับเข้ามานะคะ มันยังแบบใจมันรักกันเนาะ ก็ยังตัดไม่ขาดนะคะจะย้อนกลับเข้ามาเนาะ ส่วนคนที่แบบโอ้ไม่มีคนรักเก่าหรือว่าไม่สนใจไม่เอาแล้วคนรักเก่านะคะก็ตัดจบไปเลยนะคะรอคนใหม่ๆเข้ามาแต่คุณจะรู้สึกว่าแหมเหมือนเคยรู้จักกันนะ ประมาณนี้เนาะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ระมัดระวังนิดนึงว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะมีเกณฑ์จะเจอจากออนไลน์จะเจอกันแบบฟุกๆไม่ทันได้คิดนะคะสถานการณ์งานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่ที่จะเจอกันนะคะ ความรักดีนะคะไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าก็อยู่ในส่วนของการระมัดระวังนิดนึงเนาะ ส่วนคนที่มีปัญหาก็ระมัดระวังนะมันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับบุคคลที่3มือที่3เข้ามาวุ่นวายใจหรือการรักข้างเดียวอันนี้ระวังนะคะมันจะนำมาซึ่งความเสียใจวุ่นวายใจเพราะฉะนั้นรักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองทำให้สวยดูดีอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณจะดึงดูด energy ทั้งความรักทั้งการเงินเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้การเงินจะดีนะคะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดทั้งเงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะอะไรที่เล็งไว้อะไรที่รอคอยเรื่องการเงินนะคะจริงๆมันจะมาแต่ว่าคุณอาจจะต้อง ถามไถ่บอกกล่าวหรือว่าร้องขอจัดการเองมันจะได้กลับคืนมาแบบฟุกๆนะแต่ถ้าเกิดปล่อยไปเขาก็อมไปนะระมัดระวังนะคะช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครนะคะมีเกณฑ์ที่จะเรียกคืนนั้นค่อนข้างยากนะคะการงานก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะอาจจะโตช้าไปเรื่อยๆอย่างช้าๆแต่ว่าก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆตัดสินใจดีๆน่าจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองให้คุณได้ในปีนี้เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสใดมาก็คว้าเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะงานออนไลน์เนี่ยโดดเด่นมากถ้าคุณอยู่ สื่อที่ออกหน้านะคะคุณจะมีชื่อเสียงมีคนมาแบบโห ชอบหรือว่ามีชื่อเสียงแบบ ข้ามคืนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็นะคะจัดการไปนะคะการออกสื่อหน้าสื่อนี่จะดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีมีชื่อเสียงระบือไกลเลยทีเดียวนะคะ ข้ามคืนได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับสายเทาออนไลน์อะไรพวกนี้ก็จะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเข้ามาอยู่ดีนะคะเหมือนแบบมาแบบฟุกๆอ่ะแต่มันจะทำให้คุณค่อยๆโตไปเรื่อยๆนะคะอย่างช้าๆเหมือนเราปลูกต้นไม้นะคะสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ มันจะมีอะไรได้มาแบบฟุกๆตามวาระตามโอกาสตามบารมีบุญเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่งสมาธิบูชาพระศิวะพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีนะคะจะดึงดูดสิ่งดีๆโชคลาภเงินทองนะคะแล้วก็หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเองนะคะแล้วคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆประสบความสำเร็จในปี2568 นี้นะคะเดือนอะไรที่เด่นๆนะคะเดือนสิงหาคมเดือนธันวาคมจะโดดเด่นมากสำหรับคุณในปีนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะโชคลาภเงินทองในทุกด้านพระแม่ลักษมีนะคะสาธุนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ